แม่แอฟตอบแล้วหลังน้องปีใหม่อยากมีน้อง เรียกได้ว่าเติบโตมาอย่างดีเลยล่ะค่ะสำหรับน้องปีใหม่ ลูกสาวของนางเอกสาวแอฟทักษอร และหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์เพราะกิริยามารยาทงดงามมาก แถมยังมีความเป็นพี่ใหญ่ด้วยล่ะค่ะ เพราะเมื่อน้องเดมี่ลูกสาวของลีเดียสรันรัตน์และสามีหนุ่มแมทธิวดีน มาถ่ายรายการสามแซ่บกับคุณพ่อ น้องปีใหม่ก็รับหน้าที่ดูแลน้องเดมี่อย่างดี เรียกได้ว่าพ่อแมทธิวไม่ต้องคอยมาดูและให้สัมภาษณ์ไปอย่างสบายใจได้เลยล่ะค่ะเพราะน้องปีใหม่ดูแลน้องเดมี่ไม่ห่าง ซึ่งหลังจากที่กลับบ้านก็มีการเข้ามากอดลากันด้วย ซึ่งน้องปีใหม่นั้นติดน้องมากเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวกอดเดี๋ยวจับแก้ม จนอินสตาแกรมโพลีพัทต้องออกมาโพสต์แซวไปถึงคุณแม่แอฟเลยว่า เอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นมาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ โดยอินสตาแกรมโพลีพัทได้ออกมาโพสต์แคปชั่นว่าหนูปีอยากมีน้องค่ะมามีซึ่งแม่แอฟก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เลยว่า ถ้ามีแล้วน่ารักแบบน้องเดมี่แม่ก็จะรวยเต็มที่เลยค่ะ เรียกได้ว่าน้องปีใหม่นั้นน่ารักและอ่อนโยนกับเด็กๆมากๆเลยล่ะค่ะเพราะเวลามีเด็กมาเป็นแขกรับเชิญในรายการสามแซบน้องปีใหม่ก็จะคอยดูแลน้องๆเป็นอย่างดีทำเอาหลายคนอดแซวไม่ได้เลยล่ะค่ะ สงสัยจะต้องเชียร์ให้แม่แอฟเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับใครสักคนแล้วล่ะค่ะเพราะน้องปีใหม่ดูรักเด็กมากและอยากจะเล่นกับเด็กเหลือเกิน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่แอฟจะเปิดใจบ้างหรือเปล่า